พามาเที่ยวฟาร์มปลาช่อน แต่ไม่ใช่ปลาช่อนธรรมดานะคะ เป็นปลาช่อนอเมซอน โอ้ my god เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็เจ๋งมากๆของคนไทย อันนี้อะไรคือกำลังให้อาหาร
สวัสดีค่ะ อาหารให้อาหารค่ะปลาช่อนอเมซอนค่ะ
ปลา เขากินกันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ ปกติเขากินเป็นอะไรบ้างนะคะ
ก็มีเป็นปลาสดก็มีค่ะปลาทุกชนิดเลยแล้วก็จะเป็นโครงไก่เนื้อไก่เนื้อหมูพวกนี้ได้หมดค่ะ
ค่ะ อ๋อ คือแต่ทุกอย่างที่ให้ต้องเป็นของสด
ค่ะใช่ค่ะคือการกินของเขา
โอ้เขากินได้เกรี้ยวกราดมากเลย
ค่ะ
ปกติเขากินแบบทั้งวันหรือเราให้เป็นมื้อ
เป็นมื้อค่ะวันละมื้อก็พอ
วันละมื้อก็พอ
ค่ะ
อ๋อ แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าให้แค่ไหนแล้วเขาอิ่ม
เนี่ยค่ะเขาเริ่มว่ายออกไปแล้วค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยลักษณะเขาอิ่มแล้วค่ะ
เขากินกันน้อยมากเลยนะคะงั้นอ่ะ
ค่ะเขากินไม่เยอะ
โอ้เหรอ
ค่ะ
โอ้ดีเลี้ยงไม่เปลืองเราอ่ะ
ปกติเบียร์ให้อาหารปลาก็บ่อยอยู่นะคะ แต่ปลาช่อนอเมซอนเนี่ยเป็นประสบการณ์ใหม่เลยค่ะ แต่พี่วันบอกว่าให้อาหารปลามันธรรมดาไป มาถึงที่นี่ก็ต้องลงบ่อไปอุ้มน้องปลาด้วยค่ะ ว่าแล้วก็จัดแจงเอาเสื้อผ้ามาให้พร้อมเปลี่ยนเลยค่ะ
ต้องสี่คนอุ้มมาสี่คนอุ้มถึงจะแบบ
อ่า เออเบาหน่อย
ใช่ใช่ระวังลื่นนะ
อ๋อตัวนี้ หนักเท่าไหร่อะคะ
100 โล
100 โลได้
100 โลโหคุณพ่อ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าปลาช่อนอเมซอนไซส์ใหญ่ยักษ์ที่ดูดุดันน่ากลัว จริงๆแล้วเป็นปลาใจดี อุ้มได้จับได้จริงๆ มีอายุถึง 70 ปีเลยทีเดียว ปลาอะราไพม่าหรือที่เราเรียกกันว่าปลาช่อนอเมซอนเป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพราะมีความยาวได้มากถึง 4 เมตร และหนัก 300-400 กิโลกรัมเลยทีเดียว มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำอเมซอน ซึ่งบางประเทศในแถบอเมริกาใต้เขานิยมนำมาทำเป็นอาหารกันค่ะ แต่ในขณะที่บ้านเราจะนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม และกลุ่มลูกค้าเนี่ยไม่ใช่แค่รักปลาสวยงามหรือชอบสัตว์แปลกๆเท่านั้นนะคะ แต่ต้องกระเป๋าหนักด้วยค่ะ เพราะตัวที่เบียร์อุ้มก็ราคาหลักแสนแล้วค่ะ
น่าสนใจมากๆค่ะที่เนี่ยเป็นฟาร์มปลาช่อนอเมซอน
ค่ะ ค่ะ
คือเราเคยเห็นตามห้างตามสถานที่ท่องเที่ยวแหละแต่เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเคยมีโอกาสได้มาที่ฟาร์มปลาที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่ก่อนปี35
ก่อนปี35อีก
ค่ะ
โอ้นี่ก็เป็นแบบว่า20กว่าป
20 กว่าปีแล้วค่ะ
ีถ้าย้อนไปในตอนที่แบบก่อนปี35เนี่ยตอนนั้น
ค่ะ
คนน่าจะรู้จักปลาช่อนอเมซอนน้อยนะคะ
ใช่ค่ะรู้จักน้อยค่ะ
ทำไมถึงทำฟาร์มปลาขึ้นมา
พี่ว่าปลาตัวเนี้ยมันสวย มันรูปร่างสีสันมันสวยแล้วพี่ว่าดูแล้วมันตัวมันใหญ่ แต่ว่ามันไม่มีความดุร้าย เป็นความชอบ
อ๋อ รู้จักเขาจากไหน
ก็มีตามในหนังสือก็มีตามเว็บตามอะไรพวกนี้ค่ะก็มีค่ะ
อ๋อ พอเห็นปั๊บเราก็เลยแบบเหมือนกับปิ๊งเลยว่าปลาอะไร น่าสนใจจังเนี้ยเหรอคะ
ค่ะก็สนใจค่ะ แล้วก็ศึกษาดู
ตอนแรกคือเลี้ยงเฉยๆก่อนเลย
ค่ะเลี้ยงเฉยๆค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะเพาะพันธุ์อะไร เพียงแต่ว่าเราซื้อน้องเขามาตั้งแต่เล็กๆนะคะก็เอามาเลี้ยงไว้แล้วเผอิญอยู่ไปอยู่มา
ค่ะ
น้องเขาได้ลูกออกมา
อ๋อ อันนั้นก็เลยเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเพาะพันธุ์แล้วเป็นฟาร์มขึ้นมา
<laughs> ค่ะใช่ ค่ะใช่
แต่เห็นว่ากว่าจะมีลูกไม่ใช่ง่ายเลย
ใช่ค่ะใช้เวลาอยู่7 ปี เป็นวัยที่เขาเจริญพันธุ์
อ๋อ
ต้อง7 ปีขึ้นไป ถ้าอายุน้อยกว่านั้นเขาจะไม่เจริญพันธุ์ใช่ค่ะ
เขาออกลูกทีหนึ่งกี่ตัวคะ
ออกไข่มาก็เป็นแสนนะคะ แต่ลูกนี่ก็ออกมาเป็นระดับหลักพัน
โอ้โหลูกดกดก
ค่ะ
ออกไข่มาเป็นแสนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ที่รอดตัวออกมาก็คือหลักพัน
หลักพัน
ในการดูแลเขามันยากไหมคะ
จริงๆแล้วปลาตัวนี้เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายนะคะ ถ้าเราเข้าใจ ในสภาพความเป็นอยู่ของเขาเนี่ย
ธรรมชาติของเขา
ค่ะใช่ปลาตัวนี้ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้อะไรเลย เขาอยู่แบบธรรมชาติมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พวกยาทุกชนิดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องใช้เขาเลย ขอให้น้ำดีมีออกซิเจนมีอะไรให้เขาอยู่ก็เขาอยู่ได้
อ๋อ ก็คือเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ตลาดปลาเงี้ยค่ะปลาช่อนอเมซอนถือว่าเป็นที่ต้องการไหมคะหรือว่า
ค่ะ ตลาดปลาสวยงาม ก็ถ้าเป็นต่างประเทศต้องการเยอะค่ะต้อง
โอ้
การสูง
ค่ะ
คือทางของพี่วันเนี่ยที่จะส่งต่างประเทศเนี่ยก็จะส่งตั้งแต่ไซส์ประมาณ 5-6 นิ้วค่ะแต่บางประเทศเนี่ยต้องการใหญ่เลยค่ะก็เป็นระดับเมตรขึ้น
ค่ะ อ่า โอ
ค่ะ
้
ถ้าอย่างในเมืองไทยเนี่ยลูกค้าส่วนมากจะไม่ค่อยชอบไซส์เล็ก จะชอบไซส์ใหญ่ก็คือสีออกแล้วแล้วก็เลี้ยงรอดแล้ว
ค่ะ เขาประมาณว่าเขาแค่เอามาย้ายที่พำนัก
ใช่
เฉย
พี่วันบอกว่าลูกค้าของพี่วันเนี่ย 80% เป็นชาวต่างชาติค่ะ แต่ที่น่าภูมิใจกว่านั้นคือฟาร์มปลาช่อนอเมซอนของพี่วัน เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในเอเชีย ที่ได้ไซเตส คือใบอนุญาตให้ทำการค้าปลาช่อนอเมซอนแบบส่งออกได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ที่มีความภูมิใจนะที่ได้ทำตัวนี้ปลาตัวนี้น้องเขาเนี่ยนะคะ แล้วเราได้พัฒนาสายพันธุ์เขารักค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับเขาเนี่ยค่ะ เหมือนกับเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลยเขาน่ารักอ่ะเขาน่ารักน้องเขาน่ารักแล้วเขาเชื่อง
เราได้มาทำความรู้จักเจ้าปลาไซยักษ์ตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นปลาที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามในบ่อ หรือจะทำเป็นฟาร์มเพื่อสร้างรายได้ก็ดีทั้งคู่เลยค่ะ ถ้าสนใจนะก็มาได้ที่ฟาร์มศิริวรรณอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมพี่วันยินดีให้คำแนะนำเต็มที่เลยค่ะ